อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เฟย์ก็จะมากับการรีวิวสกุชชี่แล้วนะคะ เสียงไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเฟย์จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ของแบรนด์เมย์นะคะ หรือว่า Deco May Shop นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ Birdie Bee นั่นเองนะคะ เป็นผึ้งน้อย ก็คือเมย์นะคะทำร่วมกับมัทฉะสกุชชี่นะคะ เป็นคนอินโดเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแพ็กเกจกันเลย
สำหรับรายละเอียดแพ็กเกจนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะ เขียนว่า Birdie Bee นะคะ มีโลโก้ Decome Shop นะคะ มีผึ้งตอมรังไปหมดเลย ข้างหลังนะผึ้งเต็มไปหมดเลยเนี่ย เขียนว่า Birdie Bee นะคะ เขียนว่า Be aware do not eat นะคะ ก็แบบว่าระวังด้วย จะมี IG Line แล้วก็ YouTube นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเจ้าผึ้งตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ นี่เลยเจ้าผึ้งน่ารักมากเลย นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเขานะคะ ของเจ้าผึ้งน้อย Birdie Bee นะคะ จะมีสีดำคาดนะคะ สีแดง สีเหลือง คือทั้งตัวจะมีแค่3สีนะคะ จะมีลายเส้นอยู่ตรงตูดนะคะ เป็น Decome Shop กับมัทฉะสกุชชี่นะคะ น่ารักมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผึ้งตัวนี้นะคะ หัวล้านด้วย นี่ ผึ้งหัวล้าน โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองบีบกันเลยดีกว่า
บีบเลยนะ โอ้โห สโลว์มากค่ะ สโลว์มาก ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ หอมมากเลยตัวนี้นะคะยังไม่แน่ใจนะคะว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ของมันยังไม่มานะคะ มาประมาณหลังปีใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังส่งออกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เฟย์กับ Birdie Bee นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้เฟย์นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม channel ของเมย์ด้วยนะคะ ขึ้นชื่อตรงนี้เลยนะคะ ก็ชื่อเดียวกับ YouTube เฟย์นั่นเองนะคะ แต่เปลี่ยนจาก F เป็น M นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย